Salmon Podcast มันสดอร่อย
SC Asset Presents Home Planet จักรวาลบ้านเรา สำรวจเรื่องบ้านจากไลฟ์สไตล์ต่างดวง และครั้งนี้เราเดินทางไปสำรวจดาวป้ายยาพอดแคสต์กัน
ป้ายยาพอดแคสต์กับรุ่งฤดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยา by รุ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้ายยาของเราถือว่ายิ่งใหญ่มากสำหรับใครที่กำลังรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศนั้นแปลกตาไปนะคะ แบบ Live from Home กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นในรายการของเรามาก่อนเนาะต้องบอกก่อนว่าที่รายการของเราได้มาอยู่ในสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ เพราะรายการของเราเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Home Planet จักรวาลบ้านเรา โดย Salmon Podcast ได้รับการสนับสนุนจาก SC Asset นะคะ ซึ่งก็จะพาพอดแคสต์ของ Salmon นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการ Theory of Love Untitled Case Rookie Mom Day 1 และ Sneaker On Site ค่ะสำหรับวันนี้เหยื่อของเราจะเป็นใคร และเราจะป้ายยาอะไรในโครงการนี้นะคะ ต้องเข้าไปชมกันในบ้านเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งกันอยู่ที่ในบ้านของโครงการเรียบร้อยแล้วเนาะเหมือนเดิมนะคะ รายการป้ายยาของเราจะต้องมีเหยื่อมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราแนะนำเหยื่อกันก่อนเลยว่าให้เหยื่อเขาแนะนำตัวนะว่าเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ ชมพูนะคะ บุญรักษาสาแสงค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็น content creator เกี่ยวกับศิลปะและภาพถ่ายค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ที่เชิญชมพูมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ เพราะว่าเราเล็งเห็นแล้วว่าโครงการบ้านที่เราคัดสรรมาเนี่ยคือถือว่าจะตอบโจทย์เราสองคน แปลว่าวันนี้ชมพูคือโดนป้ายยาครั้งยิ่งใหญ่ <laughs> แล้วของใหญ่มากแล้วของชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ที่สุด
เพราะว่าเราอ่ะเห็นแล้วเนาะว่าชมพูอ่ะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่แบบเพิ่งเรียนจบมาแล้วก็ทำงานมาได้สักพักอะไรอย่างเงี้ย โดยวันนี้เนาะโครงการที่เรานั่งกันอยู่ในตอนนี้ก็คือโครงการ Verve รามคำแหงวงแหวนนั่นเอง พอพูดถึงเรื่องบ้านเนาะก็อยากถามชมพูว่า พอเราเริ่มทำงานมาสักพักเนาะมีสังคมของการทำงานมีรายได้เป็นของตัวเองแล้วก็เราต้องอาศัยร่วมกับคนในครอบครัวของเราเนี่ยชมพูมี pain point อะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับการอยู่ที่บ้านหรือว่ารู้สึกว่ามีความคิดอะไรไหมที่รู้สึกว่าอยากมีบ้านเป็นของตัวเองเราบ้าง
อืม คือสำหรับชมพูอะชมพูเป็นคนที่แบบว่าคือพอเริ่มทำงานปุ๊บอะ บรรยากาศการทำงานหลายๆอย่างมันจะไม่เหมือนตอนที่เราเรียนอยู่เนาะคือพอมันมีโควิดด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราแบบบ้านเรามันจะอยู่กันประมาณ 5-6 คนรวม
โอ้เยอะนะ
คุณแม่อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีญาติมาแล้วบางทีก็จะมีหลานมาแบบวิ่ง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 อะไรเงี้ยแล้วพอมันต้อง work from home อะพี่คือ
เดือด
ทุกอย่างมันก็จะแบบเสียงดังแล้วคือเราก็จะแบบต้องการความเงียบต้องการเขียนงานบางทีมันก็จะมีความวุ่นวายในบ้านเกิดขึ้นเราก็จะต้องการพื้นที่ส่วนตัว
อื
หรือบางทีเราต้องคุยงานตอนดึกๆหรือคุยโทรศัพท์ตอนดึกอ่ะเราแบบโซนนอนเรากับแม่มันก็จะใกล้กันมากเราก็จะแบบเกรงใจแม่มากรู้สึกว่าเวลาคุยกับเพื่อนก็จะถามว่าแบบ
ม อืม
ทำไมแกเสียงเบาจังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะคือเราเกรงใจแม่อะไรอย่างงี้แล้วก็มันมีเรื่องแบบเวลาเราจะพาเพื่อนมาแบบคุยงานที่บ้านหรือจะพาเพื่อนมาค้างอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบที่ไม่พอหรือแบบก็เป็นปัญหาเดิมแหละเรื่องเสียงหรือเรื่องพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างคือจริงๆอ่ะเราอ่ะอยากเลี้ยงหมามากเลย
กระซิบกระซิบทำไม อ่า อืม เอ้ย
แต่ว่าคือแม่เราอ่ะแพ้ขนหมาแล้วก็ไม่ชอบเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแบบถ้ามีพื้นที่ส่วนตัวที่แบบอาจจะไม่ได้ใหญ่มากคือเราอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่รู้ว่าอยากมีบ้านหรือคอนโดดีเพราะว่าจริงๆเราอ่ะเป็นคนชอบแบบให้บ้านมันมีพื้นที่เยอะๆหรือมีแบบมีหลายชั้นแต่เราก็อยากแบบให้มันไม่ใหญ่เกินไปด้วยอะไรเงี้ยอันนี้คือ pain point หลักๆของเรา
อืม เพราะว่าหมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบใหญ่ไปก็ดูแลยากอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เราเข้าใจเลยนะเรื่องเสียงเรื่องอะไรเงี้ยอย่างเราใช่ป่ะ work from home อยู่ที่บ้านหรือว่าทำงานอะไรเงี้ยคือที่บ้านเราก็จะแบบอยู่กับอาม่าก็จะมีผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเวลาจะทำอะไรก็จะแบบเกรงใจหรือแบบด้วยเนื้องานของเราที่เราทำอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบวงจรการใช้ชีวิตเวลาไม่เหมือนกันคือเราตื่นผู้ใหญ่กำลังหลับเราหลับก็คือแบบผู้ใหญ่คือเขาตื่นแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืม อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็เป็น pain point ของหลายๆคนเหมือนกันเนาะที่แบบพอ work from home ก็จะแบบยิ่งชัดขึ้นมากเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ซึ่งเหมือนเดิมวันนี้เราจะอธิบายก่อนเหมือนว่าแนะนำโครงการ Verve ให้ทุกคนอะรู้จักกันก่อนเพราะเรารู้สึกว่าเขามีคอนเซปต์ที่แบบเอ้ยน่าสนใจมากแล้วเราก็ชอบมากอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ชมพู่อาจจะเคยได้ยินเนาะว่าแบบ เขาจะเปรียบแบบ คนเหมือนกับต้นไม้ใช่ปะ
อืมอืม
แต่อย่างเนี่ยอย่าง Verve เนี่ยเขาก็จะเปรียบว่าแบบเหมือนพวกเราเนี่ยแหละที่แบบเริ่มใช้ชีวิตเป็นของตัวเองมากขึ้นอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองเป็นเหมือนแบบคนรุ่นใหม่ที่กำลังแบบก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา
อืม อ่าฮะ
พอแบบทำงานไปสักพักมีรายได้อยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองและอยากทำอะไรที่ไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ของเรา
อืมอืม
เราก็จะมองว่าแบบอันเนี้ยคือแบบชีวิตของเรานะเป็นก้าวใหม่ของเรานะอยากมีบ้านเป็นของตัวเองและ Verve มันก็เลยเหมือนเป็นตัวแทนของแบบความร่าเริงความกระฉับกระเฉงซึ่งมันก็สะท้อนการใช้ชีวิตของพวกเราแหละที่แบบมีไฟมีพลังในการที่จะแบบทำนู่นทำนี่จุกจิกไปเรื่อยอะไรเงี้ยคือทำอะไรได้หลายๆอย่างแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบแค่ตัวคอนเซปต์ของบ้านอ่ะเขาก็เหมือนรู้สึกว่าแบบเอ้ยมาจึกเราตอบโจทย์เราจังหวะนึงแล้วนะอะไรอย่างนี้ใช่
เออ อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม เอ้ยตื่นเต้นอะ คือไม่เคยเห็นว่าแบบบ้านที่คิดมาเพื่อแบบคนเจนเราแบบจริงๆอะไรเงี้ยเออ
เออใช่ไหมปกติเขาก็จะแบบ ขายว่าเป็นบ้านแบบนี้แบบนี้แต่นี้ก็คือมีความหมายมีคอนเซปต์ของมันแต่ต้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มให้แบบเห็นภาพง่ายๆเนาะคือเราจะไล่ตั้งแต่แบบหน้าโครงการตรงส่วนกลางแล้วก็แบบไล่ไปจนถึงในบ้านเลยชมพูจะได้แบบเห็นภาพง่ายขึ้นอะไรแบบนี้เข้ามาเริ่มแรกในหน้าโครงการจะเป็นถัดมาจากหน้าโครงการเป็นส่วนกลางเนาะ
อือฮึ อืม อืม
เด่นเป็นสง่าชมพูก็คือจะมองเห็นได้อย่างชัด
เห็นแล้วเห็นแล้ว <chuckles>
มีน้องยีราฟที่สูงใหญ่สีเหลืองก็คือแบบสูงมากคือแบบเด่นมากถือว่าแบบเป็นจุดเด่นเลยเนาะซึ่งเนี่ยเจ้ายีราฟเนี่ยก็คืออยู่ตรงส่วนกลางของโครงการนั่นแหละมันก็จะเป็นพื้นที่ของสนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่นก็คือสีสันสวยงามขนาดไม่ได้เป็นเด็กเองก็รู้สึกว่าอยากไปเล่นมาก
อืม สูงมากสูงมาก <chuckles> เออเออ
มันก็จะมีแบบฟิตเนส มีสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยเท่าที่เราแบบดูเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีไซน์แบบสวยมากแล้วก็
อืมอืม
ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยโครงการของที่เนี่ยแบบเขาก็เขาเรียกว่าให้ความสำคัญเนาะกับส่วนกลางด้วยแบบไม่ได้เน้นแค่แบบขายบ้านอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจนะใช่
อืมอืม อืมเป็นแลนด์มาร์กเลยนะบอกว่าเพื่อนหลงทางไม่ได้บอกว่า
ใช่ บอกว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
<chuckles>
บ้านแกอยู่ไหนอะไรเงี้ย
เออหมู่บ้านที่มียีราฟเออ
ยีราฟสีเหลือง <laughs>
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยเป็นประโยชน์มากเวลาบอกแบบพี่คน
ประมาณนั้น
delivery อะไรเงี้ยเออ <chuckles>
หมู่บ้านสีมียีราฟสีเหลืองค่ะขับเข้ามาเลยนะคะอะไรอย่างงี้
ใช่ เออ <chuckles>
ถัดจากตัวส่วนกลางใช่ไหมที่มีน้องยีราฟเนี่ยเข้ามา
อืม
จอดอยู่หน้าบ้านก่อนเราต้องจอดหน้าบ้านก่อนชมพู่ก็จะแบบหน้าบ้านทำไมแบบต้องหยุดที่หน้าบ้านอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
อันเนี้ยเราต้องเมาส์ก่อนเพราะว่าแบบบ้านเราอ่ะเป็นทาวน์เฮาส์แบบทาวน์โฮมอย่างเงี้ยแหละ
อืม
แต่มันเป็นแบบเก่าที่เขาไม่ได้แบบคิดเผื่อด้านแบบพื้นที่หน้าบ้านที่เอาไว้แบบจอดรถ
อืม จอดรถอืมอืม
ซึ่งแบบว่าเวลาจะจอดรถหรือบางทีก็จอดยากจอดไม่ได้จอดได้น้อยคันแบบได้แค่คันเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าแบบจะทำอะไรต้องวางแผนหนักมาก
เออเออเออ
เล่นเป็นเกมงู
เหมือนเล่นเกมเออ <chuckles>
แล้วก็แบบโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราแบบมาเห็นหน้าบ้านของโครงการ
อืม
Verve ใช่ป่ะ
อืม
เราก็แบบเฮ้ย นี่แหละคือถูกต้องฉันดีดนิ้วเลยว่าแบบหน้าบ้านกว้างมากเท่าที่เราลองดูเนาะมันประมาณแบบ7เมตรได้อะนั่นหมายความว่ามันจอดรถได้ถึง2คันนะเราอะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจมากในความที่แบบเป็นบ้านทาวน์โฮมที่แบบมีหน้ากว้างด้วยอะ
อืม อืมอืมอืมชอบนะเพราะว่าเวลาพ่อแม่มาเยี่ยมอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบขับรถมาเพราะว่ามันแบบ
จริง
เออแล้วก็ต้องมาจอดแบบ จอดกันสองคันอะเออแล้วก็มีรถเราด้วยอะไรเงี้ยเออเราเลยรู้สึกว่าแบบคันเดียวมันไม่พอจริงๆเออใช่
หรือแบบมีเพื่อนมาเนาะเพื่อนก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
มาหาอยู่ที่บ้านเนี้ยก็แบบมาจอดได้ก็เป็นอีกคันนึงอะไรเงี้ยก็เลย
อืมอืม ใช่
ตอบโจทย์ในจุดหน้าบ้าน
อืม
พอเข้ามาในบ้าน
อืม
สิ่งแรกคือมองไปทางผนังตรงหน้าบ้านเนี่ยสะดุดตาเลยคือแบบ Home Hub เขาจะเรียกว่าเจ้า Home Hub
อืม
ซึ่งเราขายแรงมากเพราะว่ามันแบบมีความเป็นแกดเจิตมันดูลำๆ
ทันสมัยม้ากเออ
เราชอบอะไรแบบนี้เนาะแบบ
อืมอืม
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันดูแบบล้ำดีอธิบายก่อนว่าเจ้าตัว Home Hub หน้าตาเป็นยังไงเนาะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
อืม
สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งเนาะมีหน้าจอที่สามารถแบบทัชสกรีนได้แล้วก็แบบ
อืมอืมอืม
มีปุ่มกดที่เอาไว้สำหรับเหมือนเป็นคีย์ลัดที่แบบเราเวลาเราตั้งค่าต่างๆเนาะ
อืม
หน้าที่ของเจ้าตัว Home Hub อ่ะก็คือเป็นเหมือนแผงควบคุมอัจฉริยะภายในบ้านนั่นหมายความว่ามันก็ควบคุมไฟทุกดวงภายในบ้านแบบไม่ว่าจะเป็นโซนไหนไฟดวงไหนในบ้านก็ตามซึ่งเราก็สามารถแบบกดเปิดปิดได้แบบเปิดเฉพาะจุดตรงนี้ก็ได้แล้วก็สามารถแบบคือเหมือนเราตั้งเป็นโหมดได้อะชมพูเหมือนแบบว่าตอนนี้เราไม่อยู่บ้านเราก็จะแบบสั่งโหมดนี้คือการปิดไฟทั้งดวงในบ้านเปิดแค่หน้าบ้านถ้าเราจะดูหนังเราก็จะแบบเหลือไฟแค่ดวงนี้ดวงอะไรบ้างเลยคือเราสามารถแบบเลือกตั้งค่าได้เป็นโหมดได้เลย
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วไอ้เจ้าตัว Home Hub อะคือมันก็ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันคือสามารถทำงานในแอปพลิเคชันของทางโครงการได้ชื่อแอปพลิเคชันว่ารู้ใจ
อืมอืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเพิ่มความล้ำไปอีกเราก็จะแบบดูแอปผ่านโทรศัพท์มือถือของเรานั่นหมายความว่าเราก็ตั้งค่าอะไรก็ตามผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเราได้หมดเลยรวมถึงแบบสั่งเปิดปิดอะไรก็ตามเหมือนใน Home Hub เลยผ่านทางแอปเนี่ยก็คือถือว่าล้ำไปสุด
อืมคืออย่างนั้นแปลว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งกับแบบตัวสวิตช์ไฟอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ใช่ปะคือเราแค่แบบสั่งการจากมือถือ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
เอ้ยดีคือปัญหาของชมพูอะคือชมพูเป็นคนแบบ ขี้เกียจมากเว้ยข้อหนึ่งนะคือบางทีอะเราอะนอนอยู่ที่เตียงใช่ปะแล้วเราอะรู้สึกว่าโอเคเราจะนอนแล้วแต่ว่าเราจะลุกไปปิดไฟ
จริงด้วยแบบ
แต่ว่า เราอะขี้เกียจปิดไฟเออใช่
ขี้เกียจ แล้วก็หลับคาไฟที่เปิด
ใช่แล้วคือเราก็แบบโอเคงั้นเราเปิดไฟทิ้งไว้ก็ได้วะอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบหลับไปเลยเว้ยเออก็คือคิดว่าถ้ามีแบบอันเนี้ยแอปพลิเคชันรู้ใจอย่างเงี้ยเออเราก็สามารถที่จะแบบกดแล้วก็ปิดได้เลยเออเหมาะสำหรับคนแบบคนขี้เกียจหนึ่งคนกลัวผีสองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าปิดไฟเราต้องวิ่งแบบ
คนกลัวผีก็มา อ๋อ
วิ่งหนีผีขึ้นมาบนเตียงอะไรเงี้ยเออใช่ตอบโจทย์มากหรือว่าบางทีถ้าออกจากบ้านไปปุ๊บอะลืมปิดไอไฟที่อยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยเออเพราะมันก็สว่างแล้วอะเออแล้วถ้าสมมติว่าเช็ค
จริงด้วยอ๋อเราไม่ต้องวิ่ง หรือลืมปิดไฟในบ้านอ่ะบางทีก็ลืมนะออกจากบ้านแล้วก็แบบฉันปิดไฟหรือยังอ่ะ
อืม ใช่ลืมลืมจริง
แล้วก็แบบอ่ะไม่ได้แล้วแต่ถ้าอย่างน้อยมีแอปแล้วก็จะแบบอ๋อโอเคปิดแล้วหรือยังไม่ได้ปิดก็สั่งปิดเนี่ย
ๆเช็คเออ อืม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 
โอเคอันนี้ก็ถือว่าแบบตอบโจทย์คนขี้ลืม
ดีดีเหมือนคิดมาแทนเราแล้ว
คนขี้ลืมและคนขี้เกียจนั่นเอง
<laughs> ใช่
<laughs> พอแบบเจ้าตัว Home Hub ที่รู้สึกว่าล้ำแล้วใช่ปะ
อืม
ต่อไปเราพาไปขึ้นที่ชั้น2ชั้น2ก็คือเมนหลักเนาะก็คือห้องนอนนั่นเอง
อืม
ห้องนอนมีความเป็น2ชั้นชมพูก็จะแบบ สองชั้นเตียงสองชั้นหรอหรืออะไรไม่ใช่มันคือแบบเขาเรียกว่าชั้นลอยในห้องนอนคือเป็นห้องนอนที่มีชั้นลอย
อืม อืม
คือเขาอะสร้างให้แบบว่า มีชั้นลอยในพื้นที่ของห้องนอนนะทำให้แบบเขาเรียกว่ายกระดับเป็นชั้นลอยขึ้นไปแล้วทำให้พื้นที่ด้านบนตรงชั้นลอยนั้นนะคือเราสามารถแบบทำเป็นแบบที่ทำงานเป็นโต๊ะทำงานของเราเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือหรืออะไรก็ตาม
อะฮะ อา
ซึ่งเราอะ เราเป็นโรคจิตเว้ยคือเราอะชอบทำงานในห้องนอนใช่ปะ
เออ อืมๆๆ
แต่ว่าเราอะรู้สึกว่าแบบ เวลานั่งบนเตียงอะมันก็ดูแบบขี้เกียจเกินไปหรือเปล่า
ใช่มันหลับมันดูดวิญญาณมากเออ
มันหลับมันดูดใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอพื้นที่ตรงเนี้ยมันคือการแบบแยก แต่ก็ไม่ได้แบบว่าออก
แยกไปเลยอืม
แยกไปเลยใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแม่งก็แบบทำให้บ้านอะดูมีอะไรดูนะดูแบบคนเข้ามาเฮ้ยมีแบบกิมมิคขึ้นบันไดไป
อืมๆๆๆ ใช่มันเหมือนในซีรีส์พี่ลุง
ใช่มันจะเป็นแบบบันไดเล็กๆอะไรเงี้ยแบบยูนาบีหรือว่า <laughs> คือแบบจะมีแบบกิมมิคเล็กๆบ้านแบบขึ้นไปมี
เออ เออ <chuckles> อืมๆ
layer 2ชั้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้บ้านอะดูไม่น่าเบื่อดีนะอะไรเงี้ย
อืมๆๆ เออๆๆๆใช่ๆๆเพราะว่าเราอะก็เป็นเหมือนกันเราเป็นคนที่แบบ ชอบทำงานในห้องนอนเออแต่รู้สึกว่าถ้ามีโต๊ะทำงานหน่อยก็ดีอะไรเงี้ยเออแต่เราว่าสิ่งที่ดีอะมันคือนอกเหนือจากการที่มันแยกพื้นที่แล้วอะคือด้วยเพดานที่มันแบบสูงมาก 5.1 เปล่า
ใช่สูง 5.1
เออ 5.1 คือแบบสูงมากแบบแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเรานอนหรือเราทำงานอะไรเงี้ยการที่มันมีพื้นที่แบบ head space เยอะๆอะมันทำให้เราแบบคิดงานได้แบบดีมากขึ้นเพราะว่าแสงมันเข้าอะไรเงี้ยเออจะถ่ายรูปทำคอนเทนต์ก็
มันอ๋อ
สวยงามไปแล้วหนึ่งเออ
ก็คือเป็นความรู้สึกแบบรู้สึกโล่งโปร่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็
ใช่ๆๆอืม
เป็นเรื่องของแสงเข้าด้วยเนาะ
ใช่ๆๆ
ก็เนี่ยแหละอย่างที่ชมพูบอกเนาะคือพอแบบเพดานมันสูงใช่ปะสูงแบบนี้ได้อะมันก็เลยทำให้แบบสามารถทำพื้นที่ชั้นลอยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบขอแอบเฉลยได้ปะ
อืมๆ ว่า
เฉลยว่าแบบน้องยีราฟที่อยู่หน้าโครงการอะ
มันมีความหมาย ยังไงแฝงอะไรอย่างงี้ใช่เปล่า
ถูก มันคือนอกจากน้องจะตัวสูงและเด่นเป็นสง่าในโครงการแล้วคือน้องเป็นสัญลักษณ์ว่าโครงการบ้านที่เนี่ยคือเป็นแบบเป็นเพดานสูงก็คือมีแบบซีรีส์ในโครงการบ้านนี้ก็คือมีเพดานที่แบบสูงก็คือเหมือนความสูงของน้องนั่นเอง
อืม อะฮะ อือๆๆๆ อาโอเคมีการบอกใบ้ตั้งแต่อยู่หน้าโครงการ <chuckles>
สปอยตั้งแต่นำหน้าโครงการว่าแบบบ้านที่นี่นะคะเพดานสูงเพราะว่าน้องยีราฟของเรานะ
อืม เพดานสูงนะจ๊ะ เออๆๆๆเออจริงนะแบบมันก็จริงๆเพดานมันก็สูงแบบสูงทุกห้องอะเออเราว่ามันแบบหายใจได้โล่งกว่าปกติอะไรเงี้ยอืม
ทีนี้พอเราแบบ move จากตัวห้องนอนของเราใช่ปะ
อืม
บ้านก็คือจะเป็น2ชั้นเนาะปกติอะเราจะ บ้าน2ชั้นใช่ป่ะก็คือแบบ1ขึ้นบันไดมาจบเป็นชั้นนี้ก็คือจบพื้นที่มันก็จะเป็นแบบทึบๆใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่ว่าความพิเศษของโครงการเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าชั้นลอยอเนกประสงค์ซึ่งเราอ่ะจะเรียกมันว่าชั้น 2.5 ชั้นครึ่งอ่ะ
อาๆๆ
ซึ่งแบบว่าปกติถ้าเป็นบ้านทั่วไปใช่ป่ะเขาก็จะทำให้มันแบบทึบๆแต่ว่าเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบทางบันไดขึ้นมาเหมือนปหนึ่งจะขึ้นชั้น3
อืม อือๆๆ อา
แต่ว่าเป็นบันไดขึ้นมาแล้วก็แบบมีสเต็ปที่เป็นชั้นลอย
อาๆๆ
มันเป็นชั้นลอยแบบอ่ะอีกครึ่งนึงมันครึ่งชั้นอะไรเงี้ย
อืมๆ
คือเราอะชอบมากเรารู้สึกว่า มีความเหมือนซีรีส์เกาหลีนิดนึงมีพื้นที่แบบจุบจิบในบ้านอะไรเงี้ยสามารถแบบทำเป็นมุมแบบดริปกาแฟจิบชาหรือว่าแบบวางโปรเจคเตอร์ใช่ป่ะแบบยิงเข้าผนังแบบนั่งดูหนังในมุมนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็แบบมีพื้นที่อื่นๆที่ไม่น่าเบื่อดีอ่ะ
เออๆๆ อือๆๆ อือๆๆ อืมๆเออดีนะมันดูเป็นพื้นที่อ่ะเรียกว่าชั้นลอยอเนกประสงค์ก็ใช่เพราะว่ามันสามารถทำได้หลายอย่างแล้วคิดว่าเออถ้าสมมติว่าซื้อโปรเจคเตอร์ตัวเล็กๆมาแบบตั้งแล้วยิงเข้าผนังอะไรเงี้ยมันก็พอดีแบบได้พอดีเป๊ะเลยอ่ะหรือว่าจริงๆแล้วจะไปเป็นแบบที่นอนหมาอะไรอย่างงี้อ่ะเตรียมไว้เป็นที่นอนน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างงี้เออมันคือมันพอดีแบบกับสัดส่วนแบบตรงนั้นเป๊ะเลยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ เฮ้ย ถูกต้อง ก็คือแบบจัดเป็นพื้นที่ของน้องได้ต่อมาอันนี้คือเป็นภาพรวมในบ้านเนาะว่าแบบเท่าที่เราดูว่าแบบมีอะไรน่าสนใจบ้างทีนี้เราจะพูดในถึงสิ่งที่เขาเรียกว่ามองไม่เห็น
อืม ฮะน่ากลัวแล้วสิ่งที่มองไม่เห็นล่ะ
มองไม่เห็น ไม่คือมองไม่เห็นคือเราอะจะมองไม่เห็นตั้งแต่ตอนแบบ เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่ตอนที่เขาสร้างบ้านเป็นสิ่งที่โครงการอะเขาจะใส่ใจตั้งแต่แบบเริ่มแบบก่อสร้างเลยอะไม่ว่าจะเป็นการที่แบบ
อืมอืมอืม
เลือกวัสดุต่างๆมีการเลือกวัสดุแบบพวก ท่อน้ำดีอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ท่อที่เรียกว่า HDPE อย่างเงี้ยคือแบบ คือเราอ่ะก็อาจจะไม่รู้ก็ได้อ่ะแบบ
ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าอืม
เราอาจจะแบบ ท่ออะไรก็ใช้ก็ได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคือเขาก็เลือกวัสดุที่มันแบบดีที่มันทนทานทำให้บ้านเราแบบไม่มีปัญหาในระยะยาวอะไรเงี้ย
อืมๆ อือๆๆๆ
หรือแม้กระทั่งแบบว่า โซนครัวแบบระบบระบายน้ำหรือแบบท่อปลวกอย่างเงี้ยที่แบบ
อืมๆ
บ้านหลังๆแบบเวลาแต่ก่อนบ้านพวกเราก็จะแบบมีปัญหาเรื่องปลวกกินบ้านหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่บ้านเก่าเรามี
ใช่บ้านเราก็มี
ทุกปีอืม
อันเนี้ยคือเขาก็เรียกว่าแบบ วางระบบมาให้เรียบร้อยแล้วอะไรแบบเนี้ยคือเรียกได้ว่าใส่ใจตั้งแต่แบบเริ่มก่อสร้าง
อืมๆ
พวกเราแบบไม่มีความรู้เกี่ยวกับอะไรพวกนี้เลยอ่ะ
ใช่ เราอะซื้อบ้านไม่เป็นเราเป็นคนที่จะแบบว่าขอการ recommend อย่างเดียวแล้วแบบ
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนมากใช่ปะเวลาเราไปดูบ้านอ่ะเราก็จะแบบบ้านตัวอย่างอ่ะเขาก็จะแบบแต่งเฟอร์นิเจอร์เต็มมากทุกอย่างแบบเดินเข้าไปในบ้านคืออันนู้นก็สวยอันนี้ก็สวยสวยไปหมดเลยแต่เราอ่ะไม่ได้คิดถึงแบบอะไรที่เรามองไม่เห็นตอนที่เขาก่อสร้างอ่ะ
อืม สวยไปหมดเลยอืมๆ อือๆๆ
อย่างแบบถ้าเรื่องวัสดุอ่ะเราว่าไอ้ที่เราเห็นพวกเราจะเห็นได้ชัดเนาะก็คือพื้นเพราะเราเดินเข้าบ้านปุ๊บเหยียบพื้นแหละ
อือๆๆ คือเลยอืมๆ
พื้นอ่ะที่เราฮิตๆกันอ่ะเขาจะเรียกว่าอะไรกระเบื้องไม้ลามิเนตอ่ะที่เป็นแบบกระเบื้องยางอ่ะ
อือๆ
สวยดูดี แบบ Pinterest แน่นอนแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
เกาหลีมากอืมอืมอืม
แบบสีสวยมากไม้แบบโอ้ยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้พื้นนั่นน่ะมันก็มีข้อเสียเว้ยเพราะว่าแบบข้อเสียของมันอะก็คือแบบ ที่เราแบบจะเห็นบ่อยๆเลยคือมันบวมน้ำ
อืมอืมอืม
นอกจากบวมน้ำแล้วมันก็จะแบบไม่ทนทานต่อแบบแรงกระแทกหรือขีดข่วนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืมอืม
พอที่เราบอกว่าโครงการอะเขาใส่ใจเรื่องวัสดุใช่ป่ะเขาก็เลยเลือกใช้พื้นประเภทแบบ SPC ซึ่งไอตัวพื้นเนี้ยมันเขาเรียกว่าหน้าตาคล้ายๆกับกระเบื้องลามิเนตเลยนะแต่ว่าถ้าเราดูตัวแบบวัสดุของมันอะคือมันจะมีแบบชั้นของหินปูนอะอยู่
อืมอืมอืม คือมันผสมมา
ถูกต้องมันผสมอยู่ในืพื้นเลยนั่นหมายความว่าไอ้เจ้าตัวพื้นเนี่ยมันก็จะมาแก้ปัญหาที่กระเบื้องลามิเนตหรือกระเบื้องยางทั่วไปอ่ะมันทำไม่ได้
อ ม อืมอืม อ่า อืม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 
นั่นหมายความว่าพอมันมีชั้นของหินปูนปุ๊บอ่ะพื้นก็จะแบบ
อืม
ทนทานต่อแรงกระแทกแรงขีดข่วนแล้วก็
อืมอืม
เขาเรียกว่ากันน้ำได้ 100% อย่างเงี้ยก็คือแบบอ่ะตอบโจทย์ความแข็งแรงภายในบ้านไปอีกหนึ่ง
อืมอืมอืม อ๋อคือมันก็จะไม่แบบไม่บวมไม่อะไรเลย
ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าน้ำมันจะแบบ
ใช่
แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะโอเคอันนี้ดีที่สุดชอบมากเพราะว่า
ถูกต้อง เพราะ
เวลาเพื่อนมาที่บ้านแล้วก็จะมีการปาร์ตี้กันอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเพื่อนก็ชอบแบบทำน้ำหกอ่ะหรือแบบ
เละเทะมีความเละเทะ
เออแล้วน้ำซึมอะไรเงี้ยแล้วก็จะขี้เกียจเก็บก็จะให้เรามาช่วยเก็บให้อะไรเงี้ยเออซึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเออการที่แบบพื้นมันสามารถทนทานต่อการที่แบบน้ำหรือว่าการขีดข่วนอะไรเงี้ยมันทำให้ถึงแม้ว่าเพื่อนอ่ะจะแบบสลบน็อกไปแล้วอ่ะพื้นเราก็ยังแบบ ไม่เป็นไร
พื้นไม่เป็นไรเพื่อนน็อกแต่ว่าพื้นเราไม่น็อก <laughs>
เออ ใช่เออใครจะซึมแต่ว่าแบบเราไม่ซึมจ้าเออ
เนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแบบจุดเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบจุดใหญ่ในแบบ
อืมอืม เออ
วันข้างหน้าก็ได้เมื่อเราแบบอยู่บ้านหลังนี้ไปนานๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
อย่างแบบบ้านที่แบบดีสำหรับเราอ่ะเราก็มองว่าคือบ้านที่แข็งแรงที่ทนทานแข็งแรงทนทานในที่นี้ของเราอ่ะก็คือบ้านที่แบบ
อืม
มันไม่ต้องซ่อมบ่อยอ่ะมันไม่แบบไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจแบบเขาเรียกว่าหรือปัญหาที่แก้ไม่หายสักทีอ่ะแล้วยิ่งเราที่เราบอกคือไม่มีความรู้
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
ก็เฮ้ยรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องยากไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อีกหนึ่งอย่างก็คือแบบพอชมพูพูดถึงแบบ การรั่วซึมใช่ปะ
อืม
อย่างโครงการเนี่ยเขาก็จะแบบมีการแบบ ดีไซน์แบบการก่อสร้างตัวกำแพงที่เรียกว่าแบบ precast joint กันน้ำเขาอะจะแบบออกแบบพวกรอยต่อของกำแพงต่างๆอ่ะให้แบบมีความแข็งแรงแล้วก็แบบป้องกันการรั่วซึมที่จะเกิดขึ้น
อืมอืม อืม
เพราะว่าแบบอย่างบ้านเนี้ยมันชอบมีปัญหาแบบห้องน้ำซึมรั่วซึมน้ำชั้นบนกับชั้นล่างผนังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมาแบบทำให้บ้านของเรามันแข็งแรงทนทานเราก็จะเรียกว่าตัดปัญหากวนใจตรงนี้ออกไปได้
อืมอืมอืมโอ้ย
ครบนะ
อืม ประทับใจประทับใจมาก หลังจากที่พี่รุ่งแบบป้ายยาชมพูมาเนี่ยจนเนี่ยใจไปครึ่งแล้วนะใจไปแบบ
เออ อ่า
เกินครึ่งแล้วเนี่ย <laughs> อยากได้แล้วจริงๆ ทีนี้แต่ว่ามีคำถามอย่างนึงที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะแต่ว่า
อืม
คือเรารู้สึกว่าแบบพวก first jobber หลายๆคนน่าจะสงสัยเหมือนเราว่า ถ้าเราอ่ะมี โครงการที่จะแบบซื้อบ้านหรือว่ามีพื้นที่ของตัวเองอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการลงทุนแบบด้วยเงินครั้งใหญ่ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่า เราควรจะแบบประเมินค่าใช้จ่ายตัวเองยังไงหรือว่าต้องมีเงินมากเท่าไหร่ถึงจะตัดสินใจซื้อบ้านได้
อืม เออเราว่าอย่างที่ชมพูบอกเนาะในฐานะที่พวกเราเป็น
อืม อืม
first jobber อะ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่แบบพอวันนึงเราอยากได้บ้านเรารู้สึกว่าการบริหารเงินเว้ยคือสำคัญมาก
อืม
เพราะว่าเวลาที่เริ่มแรกเนี่ยเราอะรู้สึกว่าพอเราเริ่มทำงานนะเรียนจบมาปุ๊บทำงานไปสักระยะเรารู้สึกว่าไอ้ช่วงการทำงานไปสักระยะเนี่ยคือการที่เราควรเก็บเงินให้ได้ประมาณนึงก่อน
อืม
พอเราเก็บเงินไปช่วงเวลาของการที่เราเก็บเงินเนี่ยเราควรจะหาโครงการบ้านแบบรีเสิร์ชมาชอบตรงไหนทำเลไหนเลือกโครงการที่รู้สึกว่าตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของเรากับการทำงานของเราให้ได้มากที่สุดเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเริ่มทำการแบบประเมินเขาเรียกว่าประเมินงบประมาณไว้ในใจว่าเฮ้ยโครงการที่เราชอบอะ
อืมอืมอืม อืม
งบมันจะประมาณนี้นะมันจะราคาประมาณนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีสูตรคำนวณแบบง่ายๆเลยนะเขา
มีสูตรเลยเหรอเป็นแบบ
มันจะมีสูตรไม่แต่มันไม่ได้สูตรใหญ่ <laughs> คือแค่แบบ
อืม
สูตรของเขาเขาจะเรียกว่าล้านละ 7,000 ก็คือสมมุติเราผ่อน30ปีเนี่ยก็คือเอา
อืม
7,000 เนี่ยก็คือเนี่ยคูณไปเราก็จะเป็นแบบจำนวนเงินที่เราจะต้องผ่อน
อืม
พอเรารู้แล้วว่างบประมาณเราเท่านี้เราจะต้องผ่อนอย่างนี้เท่านี้เราก็ตัดสินใจซื้อเลยโครงการนี้ เราซื้อโครงการซื้อบ้าน เสร็จปุ๊บเราก็คือเอาเงินที่เราบอกว่าช่วงที่เราทำงานมาประมาณนึงเราเก็บสะสมไว้เนาะก็คือเหมือนแบบเป็นการจ่ายไปก่อนสักก้อนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอะคือช่วงเวลาสำคัญหมายความว่าเราจะต้องใช้เงินเดือนที่เรามีนั้นในการแบบจ่ายค่าบ้านผ่อนค่าบ้านเนาะซึ่งเราอะลองประเมินคร่าวๆเนาะว่าควรจะบริหารเงินเดือนในแต่ละเดือนของเราออกเป็น3ส่วน
อืมอืม อ่ะ
ส่วนแรกอย่างที่เราบอกคือเราต้องผ่อนค่าบ้านด้วย
อือหือ
ส่วนที่2ก็คือเป็นส่วนที่แบบเราจะต้องแบ่งมาเพื่อแบบกินใช้ในแต่ละเดือนแบบค่าเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะรวมถึงส่วนที่3ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยขาดไม่ได้เหมือนกันคือแบบเหมือนเป็นเงินเก็บอะคือเราก็ต้องแบบแบ่ง
อืมอืม อืม
เท่าที่เราแบ่งได้อะมาสำหรับเป็นการที่แบบ เก็บเงินไว้ในยามฉุกเฉินเหมือนออมเงินไว้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราก็จะไม่รู้ว่าแบบ
อืม
วันนึงเราอาจจะอยากต่อยอดไปทำอย่างอื่นก็ได้เราก็จะรู้สึกว่าอ่ะเราก็จะได้มีส่วนเนี้ยมาแบบ
อืมอืมอืม
support เรามากขึ้น
อืมโอเคสูตรคืออะไรนะล้านละ7,000
ถูกล้านละ 7,000
โอเค ได้ก็ต้องเอามาแบบ แบ่งให้เป็นสัดส่วน ที่เหมาะสมอย่างงี้ใช่ปะคือเรา
ถูก
อืมคือเราเป็นคนไม่ค่อยแบ่งเงินเดือนเลยจริงๆตอนแรก
ไม่ได้ก็คือเนี่ยต้องแบ่งถ้าเราจะซื้อบ้านแล้วคือเราก็ต้องเริ่มการแบ่งถูกต้องเราต้องวางแผนเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม วางแผน อืม
ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมาก
โอเคก็ต้องหาคนมาแชร์บ้านด้วยกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อันนี้คือวางแผนแบบวางแผนเงินหรือวางแผนอย่างอื่น
<laughs> วางแผนครอบครัว
อ่ะ
โอเค ยังเป็น first jobber อยู่เลยอยากวางแผนครอบครัวแล้วอะ
ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ถือว่าครบเครื่องเรื่องบ้านในวันนี้มากเนาะก็อยากให้เทปเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
guideline ของ first jobber หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่อยากมีบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองเนาะสำหรับใครที่สนใจโครงการ
อืม
Verve รามคำแหงวงแหวนหรือว่าชมพู่สนใจก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.scasset.com เนาะหรือว่าลิงก์ที่ทีมงานเขาจะแปะไว้ให้ข้างล่าง
อืม
ก็ก่อนจากกันแล้วก็ฝากรายการป้ายยาบายรุ่งของเรานะทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast เนาะและที่สำคัญคือฝากจักรวาลบ้านเราในมิติอื่นๆด้วยที่น่าสนใจในแคมเปญนี้เริ่มอย่างรายการแรกเลย
อืม
Theory of Love วางแผนเหมือนกันนะเป็นแบบคู่รักที่อยากได้คอนโดสักห้องนึง
อ่า คอนโดเออ
หรือว่า Sneaker on Site ที่เขาก็จะแบบพูดเรื่องเกี่ยวกับนักสะสมผ้าใบ แบบ sneaker ตัวยงอะไรเงี้ยมีความเป็น sneaker lover
อืมอืมอืม
หรือจะเป็นรายการ Day One ที่พี่ย้อยของเราเนี่ยได้มีโอกาสแบบสัมภาษณ์คุณแบงค์ที่เป็นหัวหน้าทีมออกแบบของโครงการใน
อื ม
SC Asset เนาะ
อืมอืม
หรือว่ารายการ Random at Facts
อืม
แบบ fact สั้นๆที่แบบย่อยง่ายที่เราจะพูดถึงเรื่องแบบความสำคัญของบ้านที่หลายๆคนแบบอาจจะยังไม่เคยรู้
อ่าเออน่าสนใจ
ก็ฝาก กันเอาไว้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะรุ่งกับชมพู่ก็ต้องลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย